โอ้ย
ไหนเนาะ
ปลาลาววันนี้นะ
เดี๋ยวด้วยปะ เนี่ยมีปลา มีปลาซากปลาโตงปลาปลาควักปลา
สดๆนะ
ครับเนี่ยเกี่ยวปลาเลย
ครับ มีมีโอนไหมครับมีโอน
โอนไม่มี
ฮะ
ได้ก็ขายปลาเล่
ไม่ป้อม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 หามีโอนไหมครับ มีโอนไหม
ไม่มีเลยโอนไม่โอนนั่นปลาน้ำจืด
ไม่จ่าย เดี๋ยวไม่ป้อมป้อมป้อมหามีโอนไหมโอนไหมมีโอนไหม
ไม่มีโอนมันปลาน้ำจืด
อย่าเร็วกันนั้นป้อมไอ้ที่ได้ซื้ออันนี้ถ้าจะนักป้อมไปแล้วกันนะ
โอ้โหก็ขายปลานี่ที่หมอปลาโอนไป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  เออ
บ้าไม่ปอกานี่เราไม่มีต่างสักเราว่าตีโอนตีโอนตีโอน อืมบอกไว้ไม่มีโอนไม่มีโอน ปลาก็ไม่ได้ซื้อแม่ได้ตายควับทีนี้เรากลับบ้าน